ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ ศูนย์วัดสะอาดนี่ เราจะจัดมุมให้กับเด็ก เด็กนี้ต้องได้เล่นทุกวัน การเล่นอิสระนี่จะเล่นทุกวันเช้ามาถึงก็จะเล่นเลย เพราะว่ามันมีมุมสำหรับเด็กที่เราจัดไว้แล้วนะคะ ที่เด็กชอบที่สุดก็คือมุมเล่นอิสระที่เวทีนะคะ ชอบมากๆ จะร้องไปทุกวันเลยค่ะ ว่าอยากเล่นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อย่างเช่นยางหลอดกาแฟ ยางนี่เขาก็จะเอามาใส่แก้ว แล้วก็เอาตะเกียบหนีบนะคะ อันนี้คือส่งเสริมจินตนาการเด็กเด็กล้วนๆเลยค่ะ การเล่นนี่ค่ะ
การเล่นอิสระ เด็กในวัยนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์มาก เพราะว่าจะทำให้เด็กไม่มีความคิดที่จะต่อต้านกับสังคม คือเขาอยากทำอะไร ปล่อยให้เขาเล่นเล่นอย่างมีความสุข ถูกใจตรงไหนที่เขาชอบ ทำให้ เป็นการเปิดโอกาสในการพัฒนาสมองของเด็กไปด้วยนะคะ ว่าเขาชอบตรงนี้ เขาเล่นได้ถูกต้อง ร่างกายเขาก็จะแข็งแรงเจริญเติบโตได้ดีนะคะ
เวลาเห็นลูกเล่นของเล่นที่สนามเด็กเล่นนะคะ ก็รู้สึกมีความสุขค่ะว่าเขาได้รับการพัฒนาการ ในหลายๆด้านค่ะ เขาอยากรู้อยากลองอยากเล่นค่ะ เวลาเขาอยากเล่นอะไรก็ให้เขาเล่น ค่ะ แล้วก็เวลาเขาชวนเล่นด้วยก็เล่นกับเขาค่ะ เช่นเวลาเขาอยากเป็นคุณหมอเราก็เป็นคนไข้ให้เขาค่ะ
บทบาทและหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลขามเปี้ยเกี่ยวกับโครงการนี้นะครับ ผมเองในฐานะที่ เป็นผู้บริหารสูงสุดของอบต.ก็ได้เล็งเห็นว่า โครงการนี้ เป็นประโยชน์สำหรับเด็กนะครับ ผมก็ได้ให้การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ งบประมาณในส่วนที่ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กขาดแคลนมีงบประมาณอะไรก็ช่วยก็ส่งเสริมประมาณนี้ครับ
ครับนิเวศ 3D นะครับที่ องค์การบริหารส่วนตำบลขามเปี้ยเนี่ยทำนะครับ ก็จะไปส่งเสริม เป็นระบบนิเวศ คือเป็นการส่งเสริมระบบนิเวศ 3D พื้นที่ 3D นะครับว่า ไม่ใช่เพียงการทำสื่อ ไม่ใช่เพียงการมีสนามเด็กเล่น มีพื้นที่สร้างสรรค์นะครับ เราจะ ส่งเสริมให้ ผู้ปกครองนะครับมีส่วนร่วมชุมชนมีส่วนร่วมนะครับกับคุณครูกับเด็กนะครับเพื่อให้เด็กๆเนี่ย มีกิจกรรมทำ ร่วมกันกับชุมชนด้วยกับผู้ปกครองด้วยกับคุณครูด้วยเพื่อให้มีประสบการณ์ที่ ดีขึ้นนะครับเพื่อให้มีประสบการณ์ที่สร้างประสบการณ์ให้เด็กๆได้มีทักษะ ในการใช้ชีวิตประจำวันที่ดีขึ้นครับ
ที่มาในมื้อนี้นะครับที่มาในมื้อนี้ก็คืออยากมาเรียนรู้สิ่งที่ขาดไปสิ่งที่ตกไปนะครับโครงการ 3D นะครับของ คุณประการที่กับพร้อมทีมงานนะครับเพิ่นมาสนับสนุนนะครับหรือมาพาเหตุพาทำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ก็เห็นมาเห็นหลายๆอย่างนะครับในจุดนี้นะครับก็ถือว่าดีมากๆก็อยาก สินำไปปรับปรุงในส่วนที่ขาดนะครับที่เขาบ่มีอย่างเช่น ตรงเนินเล่นของลูกหลานนะครับเนินเล่นของลูกหลานนี่ก็ถือว่าเพิ่นเฮ็ดได้โอเคมากนะครับเพราะว่ามันบ่เป็นอันตรายมันมียางนะครับเพราะใส่ยางที่ว่าวัตถุในชุมชนเฮานะครับที่เหลือใส่แล้ว
ประทับใจหลายๆอย่างนะครับ ดีใจที่ได้มาดูแล้วก็จะได้ปฏิบัติ ให้ ศูนย์แต่ละศูนย์ใช้ประโยชน์เพื่อ ให้เด็กได้รู้ได้เรียนจะได้พัฒนา ความคิด สร้างสรรค์ พัฒนาในกลุ่มชุมชน เด็กจะได้มีความคิดและพัฒนาให้ดีๆขึ้นไปนะครับ
เข้าแถวรับนม อาสารอาหารเสริมนมนะคะก็ให้เข้าแถว
ตามที่ได้ไปส่งเสริมที่ครอบครัวนะคะผู้ปกครองบอกว่าการเล่นทำให้น้องๆนี่ได้ห่างจากโทรศัพท์ตั้งหลายชั่วโมง เล่นกับธรรมชาตินี่ทางครอบครัวเขาก็ จัดบ่อยๆอย่างเช่นพาไปนาพาไปเล่นใบไม้อย่างนี้ค่ะ บางครั้งก็เอาใบไม้มาเป็นบทบาทสมมติเป็นเงินนะคะเป็นเงินนอกจากจะทำให้เด็กห่างโทรศัพท์แล้วยังทำให้เด็กมีความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับการเล่นนี่ การเล่นมันเป็นงานของเด็กจริงๆนะคะเพราะว่าเมื่อไรที่มันสนุกถือว่าเด็กมีพัฒนาการด้านอารมณ์ทำให้เด็กได้เรียนรู้เด็กกล้าแสดงออกมากขึ้น
ก็จะแบ่งเวลาให้เขาคือเวลาตอนเขาเลิกเรียนแบบนี้ค่ะเราไปรับเขามาเราก็ เล่นกับเขาต่อที่บ้านค่ะ แล้วเล่นกับเขาเสร็จ ถ้าเวลาเขาอยากชวนเราไปไหนแบบนี้ ถ้าเราไปได้เราก็ไปค่ะ ไปเล่นกับเพื่อนต่อค่ะ